สวัสดีครับก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยว ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมก็ เอา แค่ลองเทียบน้ำเสียงกันนะครับว่าตู้ตั้งเอาจับตู้ตั้งขึ้นแล้วก็จับตู้นอนนะครับผม แนวตั้งกับแนวนอนเรื่องน้ำเสียงมันจะแตกต่างกันยังไงนะครับผมก็เร่งเท่าๆกัน นะครับ ก็เป็นตู้ประดิษฐ์เจริญสาย5นะครับผมใบนี้ นี่นะครับส่วนใบนี้เป็นตู้ประดิษฐ์เจริญท่ามะกาที่ว่าคลิปที่แล้วลองเอามาเทียบน้ำเสียงกันนะครับผมเพราะว่าความลึกความตื้นมันไม่เท่ากันนะครับก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถกลับไป ย้อนกลับไปดูได้นะครับผมก็เดี๋ยวผมขึ้นมาให้ข้างบนนะครับ นี่นะครับ เป็นดอก Accord นะครับผม Accord 21 นิ้ว ไว้4ดอกเทอร์โบ22นะครับ นี่นะครับผม ส่วนทาง power ก็เป็น power สุรเดชนะครับผมขนาด 5,000 วัตต์เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่นะครับผมเป็น power MOSFET นะครับตัวนี้ เดี๋ยวปิด power ก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเสียงมันจะเข้านะครับ นี่ครับเป็น power ตัวนี้นะครับผม 5,000 วัตต์แล้วก็ ส่วนทางด้านชุดปีนะครับผมก็เป็นปีของสุรเดชซาวด์นะครับเป็น SD 503เครื่องเล่นอมรนะครับ ก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็เดี๋ยวเราลองมาฟัง ตู้แนวตั้งกันก่อนเลยนะครับผมก็รบกวนใส่หูฟังนะครับผมเพื่อน้ำเสียงที่ชัดเจนนะครับไม่งั้นผมว่าฟังเสียงน่าจะฟังแทบไม่ออกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับผมจับตั้งก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยจับนอนนะครับ ลูกน้องนอนรอฟังกันแล้ว ขออนุญาตเปิด power สักครู่นะครับ แล้วก็ต่อไปเลือกเพลงนะครับผม ที่ผมต่อเข้า เดี๋ยวต่อเข้าช่องเบสเลยนะครับ ขออนุญาตสักครู่นะครับผมพอดีว่าไม่ถนัดนะครับ ถ่ายคนเดียว เลือกเพลงขออนุญาตเลือกเพลงสักครู่นะครับผม ยังไงเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็ต้องเป็นซาวหนังอีกตามเคยนะครับผม ขออนุญาตใช้เพลงของช่างตาลนะครับ ช่างตาลจัดให้ เดี๋ยวเราไปฟังหน้าตู้กันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจับตู้นอนลงสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังแบบว่า จับนอนลงนะครับผมว่าน้ำเสียงจะเป็นยังไงเร่งเท่าๆกันนะครับ มาฟังกันเลยนะครับผมรบกวนใส่หูฟังนะครับผมจะได้ เสียงที่ชัดเจนนะครับผม ก็น้ำเสียงก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็เท่าที่ผมลองฟังนะครับผม การจับตู้ตั้งขึ้นนะครับผมแล้วก็จับตู้นอนลงนะครับผม ผมว่าเรื่องน้ำเสียง ถามว่าแตกต่างกันไหมผมคิดว่าแตกต่างกันสักนิดนึงนะครับผมหรือไม่แทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับแต่เพียงแค่ว่าถ้า จับตู้นอนลงนะครับผมว่า เบสในช่วงระยะใกล้ๆน่าจะมาดีกว่านะครับผมส่วนถ้าในระยะที่ไกลออกไปผมคิดว่าตู้ตั้งน่าจะเสียงน่าจะไปดีกว่านะครับ ส่วนเรื่องน้ำเสียงก็ ระหว่างตู้ประดิษฐ์เจริญธรรมกากับตู้ประดิษฐ์เจริญสาย5ก็ กลับไปฟังกันได้นะผมถ้าใครยังไม่ได้รับชมรับฟังครับผม ก็ต้องใส่หูฟังกันนะครับผมงั้นผมคิดว่าฟังน่าจะไม่รู้นะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ